มันเป็นลักษณะที่เป็นเพิงหินนะผม
เพิงหินที่เป็นถ้ำ
อืม
เยอะมากหรือเมืองบางบทหรือเปล่าคุณไอแบก ถ้าเป็นช่วงอ่าหน้าฝนเนาะจะว่า มันจะเป็นแบบฝนจะตกตรงบริเวณนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ฝนจะตกแล้วก็ น่าจะมีม่านน้ำไหลลงมานะ
อืม น่าจะมี
โอ้พันฝั่งนี้ก็ไปได้
อืม
ไปเดี๋ยวเราสำรวจทีละจุด
ไปเลยสำรวจไปเลยเลย เห็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นอะไรนะ มีจิตรกรรมบน ผนังด้านบนเหมือนกัน เป็นไงบ้างฮะ
โอ้ถามว่าเป็นไงบ้างผมคงหลอนนะครับ
นี่ที่หลอนมากคงนี่เนาะด้านบนนี่เนาะ
หลอนหลอนไม่แค่ คุณรู้ไหม ผมหันมาจากข้างล่างนะคือเราเดินมาตรงนั้น แล้วมองสอดส่องขึ้นมานะ
คือเราเราเห็นนั่นก่อนเนาะ
เออเห็นนั่นก่อนคือแบบเบอร์เจอเลย สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมและก็คุณไอแบ็กนะครับวันนี้พวกเราสองคนก็ จะพากันมา
สวัสดีครับผมแอร์ backpacker ผม
เราจะไปไหนฮะ
เราจะไปข้างหน้าครับผม
โอ้
เราเพิ่งมาจากข้างหลังนะ จบ
อ่านะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปดูถ้ำโขง นะครับเป็นถ้ำ ที่ได้ยินพระพระพูดเนาะว่าเป็น อะไรนะ ของคอมมิวนิสต์นะ
พอดีเราเพิ่งแวะไปที่ สำนักสงฆ์
เออ
วัดถ้ำโขงเนาะ
ใช่ครับผม
ซึ่งเป็น สำนักสงฆ์ที่อยู่บริเวณบนเขาเนาะบนเขาซึ่งอยู่ด้านล่างนะฮะแล้วเราได้
อืม
ไปคุยกับพระอาจารย์
อืม
เนาะพระอาจารย์ท่านบอกว่าข้างบนนี่มีถ้ำ ที่แรกเราก็เข้าใจว่าถ้ำโขงเนี่ยมันอยู่ในวัดเลย
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งพระอาจารย์บอกว่าไม่ใช่ผมเราจะต้องขึ้นเขามาอีกนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางขึ้นเนาะ
อ่า
อ่า
ไม่หมายถึงว่าถ้ำโขงนะที่ได้ยินมานะมันเป็นถ้ำคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
ครับ อ๋อถ้ำโขงที่พระอาจารย์ท่านบอกก็คือว่าเป็น ถ้ำของคอมมิวนิสต์ที่เขาใช้ในการรักษา
อืม
คนได้รับบาดเจ็บหรือที่ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าถ้ำหมออะไรประมาณนั้น
ได้ยินว่าไอเขาฝังกระดูกไว้ด้วยใช่ไหมฮะ
นะครับ อืมอืม
แต่ว่าไม่รู้ตรงจุดไหนใช่ไหม
ไม่รู้ตรงจุดไหน
โอ้เราก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะผมตอนนี้ก็เหงื่อไหลไคลย้อยนะครับคือเราขับรถขึ้นมาประมาณ
ใช่
กิโลได้
โอ้ไกลอยู่นะเพราะมัน คือทาง คือตรงต้องบอกว่าตรงนี้มันมันอยู่บนบริเวณที่เป็นยอดเขาเนาะ
อืม
แล้วทางมันชันแบบนี้ <laughs> เราก็ ขับมอเตอร์ไซค์ปีนขึ้นมาแล้วมันลื่นด้วยนะ
แต่ว่าวิวดีเนาะ
ตะไคร่น้ำวิวดีวิวดีมัน
น่าจะมาแคมปิ้งสักคืน
มันเห็นมุมกว้างได้เลยอ่า คุณจะมาไหมล่ะ
ป่ะ ไม่ไม่ครับผมผมแค่แค่ดูรู้ชื่อแล้วผมก็ไม่มานะ ป่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะไป
อ่า ถูกครับผม
ถูกถูกนี่
นี่วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาเลยไป
เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนนะว่า
เออก็มั่วๆไปเลยนะครับ
ไม่ผมเห็นอะไรบางอย่างข้างบนนะ
อ่า
เดี๋ยวต้องไปไปลุ้นกันเพราะว่าผมผมส่องไฟขึ้นมาแล้วผมเห็นแบบ มันเหมือนแบบ มีอะไรสักอย่างนะ
อืม วันนี้เราก็มาแค่สองคนนะ
นั่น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  นั่นไง โอ้มีพระนะครับผม
เจออะไรพันนี้
เจอพระเจอพระ
โอ้ โห เป็นพระพุทธรูปนะผมโอ้ คืออันนี้อยู่บนยอดเขานะผมผมไม่ได้พูดเล่นๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ
คุณเห็นอะไรไหม ขนผมลุกเลยนะตอนนี้นะ
โอ้
เปรต น่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่
โอ้โห
อะไร
โอ้โห
เขาเรียกว่าเป็นอะไรคุณไอแบ็ก
ขนลุกเลยนะ เห็นเห็นด้านบนไหมฮะ โอ้โห นะครับผม
ยังหลอน
ถ้ำโขงครับมีมีพระพุทธรูปนะ
คือ ผมว่าทำไมมัน
ซึ่ง พานมี
เดี๋ยวเดี๋ยวบังดงบัง
มี
แต่ทำไมดูเหมือนวัดร้างจังเลยคุณไอแบ็ก
ใช่
ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวคุณขึ้นไปก่อนเลยนะ
ไม่ไม่ก็ต้องขึ้นไปพร้อมกันนะคือบรรยากาศมันวังเวงนะ
นี่ผม จริงๆจุดนี้เนี่ยก็มี น่าจะมีพระท่านขึ้นขึ้นมาเป็นช่วงเนาะแต่ว่า
อืม
คงจะไม่ได้อยู่ประจำเลยครับเพราะว่ามัน ไม่มีไฟฟ้าไม่ได้มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรเลยนะครับด้านบนเนี่ย
ใช่ คือ คือถ้าผมผมเจอกลางคืนนะข้างบนก้อนหินนะ
ผมวิ่ง
ผมวิ่งนะบอกเลย
เป็นลักษณะเปรตนะผม
เออ ไปไปไปขึ้นไปเรื่องนี่ไหว
ครับ
ผมไม่อยากขึ้นไปคนเดียวนะครับเพราะว่าผม
อันนี้เรา เราอยู่บนยอดเขาจริงๆฮะนี่เราขึ้นมาฝั่งนี้เลยนะ นะครับเห็นไหมฮะเห็นวิวไหม
<laughs>
โอ้โหรู้สึกว่าตอนนี้พานหมีไม่กล้าขึ้นแล้ว
ไม่คือแค่แค่ดูตรงบริเวณก้อนหินนี่ก็ไม่กล้าขึ้นแล้วดูก่อน
ไปก็เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูนะไม่รู้ว่าจะมาถ่ายตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ไป ที่นี่คือถ้ำโขงนะครับ
อ๋อ
ส่วนประวัติความเป็นมาที่แท้จริงก็เรา เราไม่ทราบว่ามีอะไรบ้าง
นี่ไงคุณไอแบ็ก ที่มาของถ้ำโขงก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อลักษณะถ้ำที่เป็นโค้ง
อืม
อืมชื่อก็เลยเพี้ยน แต่ว่าทำไมดูร้อนๆนี่
ไปเดี๋ยวเราไปดูทีละจุดแล้วไปฝั่งนั้นก่อนไหม
อ่าได้
โอ้โห
<laughs>
หลอนๆอยู่นะ
หลอนจริง พระน่าจะอยู่หรือเปล่า คือถามแล้วเนาะว่า อ่า ถ่ายได้เนาะคุณไอแบ็กผมได้ขออนุญาตถ่ายแล้ว
อ่าเรา ก็คือเราขออนุญาตกับพระอาจารย์แล้วครับพระอาจารย์เขาบอกว่า ถ่ายได้เลยนะครับ
โอ้
ก็เดี๋ยวด้านบนเดี๋ยวเราเราจะพาขึ้นไปดูนะ
ใช่ใช่
แต่ว่านี่
เอาด้านล่างก่อนเนาะ
โอ้โหมันเป็น เป็นโถงถ้ำใหญ่นะ โอ้โห
ตรงนี้หรือเปล่านะที่เขาว่าเอ่อถ้ำคอมมิวนิสต์คุณว่าไหม
ใช่ใช่ใช่ อะไรร่วงลงมาเนาะอย่าไปเหยียบของเขานะ มีผ้าสามสี่ เหล็กเส้นระวัง
โอ้อัศจรรย์จริงๆคุณไอแบ็ค คือเป็นโถงนะ เนี่ยเป็นโถงเป็นวงกลม
โอ้ โอ้ใช่ใช่ใช่ นะ ตรงนี้มันเป็นวงกลมเนาะ
เออ
เนี่ยแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นผมโห แต่ว่าโหทำไมคนเดียวในอย่างร้อนนะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อนจริง
แล้วตรงนี้พานหมี ให้เขา ขุดหาของดีหรือเปล่า
น่าจะ
ผมว่าเมื่อก่อนนี่น่าจะมีพระท่านมาอยู่แหละ
อืมตอนนี้ก็น่าจะอยู่แต่ว่าไปไปมามาน่าจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมเนาะ
เออน่าจะไปไปมามา โน่นด้านล่างนะมีมีห้องน้ำ
อืม เฮ้ยแต่ว่าผมอัศจรรย์ใจตรงนี้แหละ คือมันเป็นลักษณะเป็นเพิงหินแล้วก็เป็นวงกลมในถ้ำเลยเนาะ
เหมือนเป็นปล่องเนาะลักษณะเป็นปล่องนะครับแล้วก็มีต้นไม้ขึ้นเนาะ
เออ
โอ้โห
อ๋อถ้ำแบบ ลึกลับมากๆเลยนะผมว่านี่นะ
อืม
ป้าดเพิ่งจะรู้ว่าอำเภอของผมนี่ มีลักษณะถ้ำที่สุดยอดแบบนี้นะ
อืมคือพาหมีก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะ
เออใช่ใช่ผมก็เพิ่งเป็นการมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
คือถ้ำนี้เนี่ย ทีมงานท่านอื่นยังไม่มีใครมา
ใช่
มีมีแค่เรานะครับอันนี้คือเราพามาดูเป็น คนแรกเลย
ป้าอัศจรรย์คุณไอแบงค์นี่คุณคุณมาดู ฝั่งทางนี้นะ เหมือนแบบเมืองอีกเมืองเมืองหนึ่งแบบส่องสว่างลงมาแบบนี้นะ
อืม
เหมือนทางลงนะ โอ้สุดยอดจริงๆโอ้ยบอ
โอ้อัศจรรย์มากให้มานอนคุณมาไหม ผมไม่มา
<laughs> ผมไม่มานะผมว่านี่ลักษณะถ้ำตรงบริเวณนี้ก็ เหมือนกัน
โอ้โห
หึ
เขาแบกขึ้นมายังไงเนี่ย
น่าจะใส่รถ
อืมนี่ปฏิทินปีสองพันยี่สิบสามครับก็คือปีล่าสุดนะแสดงว่าน่าจะมีพระท่านไปไปมาๆเนาะ
ใช่ ข้าวของเครื่องใช้ก็ยังมีอยู่นี่
อ่ายังมีอยู่ยังมี
ยังแปลนอยู่
อันนี้ก็ต้องบอกบอกอีกครั้งเนาะว่าคือเราขอขออนุญาตพระอาจารย์ท่านแล้วนะครับพระอาจารย์ท่านว่าถ่ายได้เลยนะครับผม
อ๋อดูลักษณะตรงนี้เข้าไปอีกนะ
โอ้โห
สุดติ่งเลย ทำไม วังเวงแบบนี้คุณในแบ็กนี่
อันนี้เป็น ต้นไม้ใหญ่นะครับผม โตนะ
โอ้มีซากงู
จริงๆอ่ะ อ่าล่างจะเป็นห้องน้ำนะแต่ว่า
โอ้โหลักษณะถ้ำคือ สุดยอดมากๆเลยนะฮะ อย่างหลอนเลยนะ ถ้ำโขง อืม ผมคงไม่กล้าเข้าไปอีกนะครับ เฮ้ยจันแอ
ครับ
เหมือนมันมีถ้ำอีกนะเนี่ย มีลักษณะถ้ำลงไปอีกข้างล่างเนี่ยนะ แต่ไม่รู้ว่า น่าจะม่นลงไปทางไหน
เหรอ
ผมคงไม่ม่นนะ ถ้ำอยู่ข้างล่างผม
อืม
มันเป็นปล่องแบบปล่องใหญ่ๆเลยนะ
ท่านยังไปอ่ะ
ยังยังยังหมดท่านไป แต่มันรกก็เลยไม่ได้ไป
มาดูนะ แล้วก็เป็นการมาสำรวจครั้งแรกนะครับ ก็ไม่เคยมานะครับ มันเป็นลักษณะที่เป็นเพิงหินนะผม
เพิงหินที่เป็นถ้ำ
อืม
เยอะมากหรือเมืองบางบทหรือเปล่าคุณไอแบก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนถ้ำเข้าไปอีกเลยนะ
มันดิไป มาแล้วก็ มาดูให้สุดเลยนะครับผม
คุณก็ม่นเกินฮะ อย่าวิ่งป่าผมนะอย่าวิ่งป่านะ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วพันเนี่ย
อ๋อไม่มีเนาะ
อืม โอ้โห
อัศจรรย์ไหมคุณว่า
อืม
<laughs>
ไม่นึกว่าจะมี
ใช่ไม่นึกว่าจะมี สถานที่แบบนี้นะฮะ ใส่ดนตรีแบบหลอนๆเนาะ ถ้ำโขงอ๋อสงสัยมันโค้งอันนี้มันเป็นโค้งนะนี่ ผมก็เพิ่งรู้นะนี่
สิบนาที
อะไรวะไปสายตอนนี้
ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจฝั่งนั้นต่อ
ผม คือ เราต้องไปสองคนนะฮะถ้าไปคนเดียวนี่ หลอนๆนะบอกเลย
นะมีรากต้นไทรย้อยออกมา
ถ้าเป็นช่วงอ่าหน้าฝนเนาะจะว่า มันจะเป็นแบบฝนจะตกตรงบริเวณนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ฝนจะตกแล้วก็ น่าจะมีม่านน้ำไหลลงมานะ
อืม น่าจะมีแหละเพราะว่ามันก็จะหยดตามรากไทรลงมาผม
อ่า
แต่ว่าแปลกจริงต้นไม้สามต้นนี้อยู่ได้นะ
อืม ไป เดี๋ยวเราไป ดูที่จุดอื่นนะครับผม ด้านบนก็มีเป็น รูปปั้นเป็นพระฤาษีหรือเปล่าพานมี
น่าจะ ป๊อด อย่างร้อนๆเลยนะ
ตรงนั้นมี ม้าแล้วก็มีศาลนะครับ โอ้พานฝั่งนี้ก็ไปได้
อืม
ไปเดี๋ยวเราสำรวจทีละจุด
ไปเลยสำรวจไปเลยเนี่ย
ก็จะเป็น ซุ้มลอด ท้องพญานาคครับผม ก็จะมีถังน้ำนะ ถังน้ำที่พระท่านเอาไว้ใช้นะผม
อืม
โอ้โห
แต่ว่าถ้ำเยอะเนาะ
ใช่ใช่ อันจะเปลี่ยนพวกข้าวของเครื่องใช้เนี่ยพระท่านน่าจะไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
โอ้
แล้วก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังเลยเนาะ
อืม
นะครับ เป็นการวาด ที่ผนังนะ นี่ตรงนี้ก็เป็น ที่สำหรับมา จำวัดเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้ นี่คืออยู่บนยอดเขาผมไม่ได้พูดเล่นนะผมให้ดูด้านล่างนะ
อืม บนยอดเขาเลยนะครับผม มีรูปปั้นพญานาคด้วยนะตรงบริเวณหน้าถ้ำ เนี่ย คุณรู้สึกยังไงครับคุณไอแบก
ผมเย็นๆนะ เป็นรูปปั้นงูใหญ่ด้านในเป็นงูขาวนะ โอ้ มีความสวยงามนะ
เห็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย มีจิตรกรรมบน ผนังด้านบนเหมือนกันเดี๋ยวผมนั่งให้ดู
ผมว่านะคุณไอแบก อ่าถ้าไปทำพระพุทธรูปอยู่ตรงปล่องหินเนาะ จะแบบสุดยอดมากเลยนะเออดูขลัง
โอ้ดูขลังเลยเนาะตรงตรงกลางนะครับ
ตอนนี้เขาขังเหมือนกัน
ใช่
ถ้ามีช่วงแบบ หน้าฝนหรือทะเลหมอกเนาะ คือสามารถมองเห็นได้เลยนะนี่
อืมอืม เดี๋ยวผม ตรงนี้คือเห็นวิวด้านล่างเลยนะครับ ครับดูการทำพญานาคเนาะ
พญานาคสีทองนะฮะ
ก็จะทำเกล็ดเป็นทีละเกล็ดทีละเกล็ดนะนี่มีความประณีตมากนะครับผม นี่แสดงว่า คนที่มาสร้างแล้วเนี่ยแสดงว่ามีความศรัทธาแรงกล้ามากนะครับ
ผม ผมไม่กล้าเข้าไปนะ ผม ผมกลัว
ถ้าให้มากลางคืนคนเดียวคุณมาไหม
โอ้ย ผมไม่มาหรอก มากลางคืนคนเดียวผมไม่มานะฮะ ผมกลัวตื่น ก็เดินมาอีกจุดหนึ่งนะครับผมตรงบริเวณนี้ ก็จะมี โถงถ้ำอีกเหมือนกันนะครับ เนี่ย เป็น เอ่อลักษณะเป็นรูเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีเศษ ผ้าเหลืองของพระนะครับ อ๋อ เป็นรูเข้าไปแบบนี้นี่เองนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นรูเข้าไปนะ แต่ว่าผมคง ไม่กล้าเข้าไปนะครับ ลักษณะเพิงถ้ำ โอ้โห ขึ้นมาสีเข้าอ่ะ
เออ
อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะใช้เครื่องพ่น มันเป็นสีแดง
หรอ
อืม แล้วค่อย อ่า ขีดเขียน เนี่ย สังเกตจากกลีบบัวแบบนี้นะ คือถ้าใช้เครื่องมือในการวาดนะ มันค่อนข้างที่จะยาก เขาก็เลยใช้เครื่องเนี่ยฉีด
เป็น สีสเปรย์
อ่า ฉีดใส่ก่อนค่อยมาลงลายทีหลังเนี่ย
อ่า
ลักษณะประมาณนี้เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายจุดนี้ให้ดูทีนะครับผม ไปเดี๋ยวผมจะพา ไปฝั่งนี้ลองดูนะฮะ
จะสิหยางลงนะ
เดี๋ยวผมดูก่อน ไปทางไหนได้บ้าง นี่เป็นทางลงนะไม่รู้
ทางลงบ่
โอ้เมื่อก่อนนี่มีประตูนะครับนี่ เนี่ยมีประตูเหล็ก
อือหือ
แต่ว่าไม่รู้จะ อ๋อมันเป็นทางลง ทางขึ้นทางลง
คุณมาดูนี่ก่อนเนี่ย
งั้นเดี๋ยว
คุณจะกล้าขึ้นไหมผมไม่กล้าขึ้นไปนะโขดหินนี่
โอ้โหพัน ขออนุญาตนะครับ
อ่ะฝากถือขึ้นไปเนี่ย
ไม่ไม่คุณต้องขึ้นมากับผม
โอ้โห
โอ้
คือผม
โห
คือผมไม่กล้าขึ้นนะฮะฝากคุณนายแบ็กกันแล้วกัน <laughs>
โอ้พานหนึ่งถ้ามาคนเดียวผมไม่มาแน่นอนนะ โอ้โห
เป็นไงฮะ ยังร้อน
อย่างหลอนพานนี้
เปรตใช่ไหมนะยื่นมือยาวๆใช่นะ
ใช่ใช่ เขาก็เข้าใจทำนะผม
<laughs>
น่าจะเป็นกุศโลบายอะไรสักอย่างนะผม
อ่า เนี่ยผม
ถ่ายดูตรงนี้นะ ตรงนั้นก็เป็นเหมือน โยมบาลนะผม
อ๋อ
ท่านยมนะ แต่ว่าตรงนี้คือกิ่งไผ่จะ บังหน่อยผมอาจจะไม่เห็นนะ ก็จะเห็นแบบ เปรตอสุรกายนะครับโอ้โหท่านนี้ ทำไมนกพร้อมใจกันร้องจัง
เออ ไม่มันเป็นช่วงเวลาจะเที่ยงหรือเปล่านกก็เลยร้องกันนะ เข้ากับบรรยากาศอันหลอนๆเลยนะครับผม เนี่ย
สิบเอ็ด สิบสอง สองสอง
ความรู้สึกเป็นไงฮะ
ความรู้สึกก็ หลอนๆนะ <laughs> ถ้ามาคนเดียวผมไม่มาหรอก
จ้างคุณยี่สิบบาทคุณจะมาไหมฮะ
ไม่เอา <laughs> ไม่คุ้มนะ
โอ้โหให้คุณต้องมาลองปฏิบัติธรรมดูนะสักครั้ง
ไม่ครับผมผม แค่นี้ผมก็จะได้ ขึ้นสวรรค์สูงกว่าพวกคุณแล้ว
อืม
<laughs> ไม่ต้องมาปฏิบัติธรรมหรอก
ลักษณะป่าก็ร้อนนะแต่ว่าเข้าไปในเพิงถ้ำตรงบริเวณอ่าเป็นปล่องเนาะ
ร้อนแล้ว เย็นเย็นมาก
มันจะเย็นเย็นมากด้วย แล้วก็แบบ ถ้าเราไปอยู่ในอีกจุดฝั่งหนึ่งแล้วก็มองมานี่เหมือนแสงสะท้อนลงมาถ้าเป็นควันเอฟเฟกต์ในช่วงเช้าๆนะวื้ย
โอ้โห
เอาไหม
เหมือนเหมือนฉากในหนังสยองขวัญเลย
ใช่เอาไหมเดี๋ยวผมจะทำเอฟเฟกต์ควันให้
ไม่คุณจะจุด ไฟเลยเหรอ
<laughs>
โอ้แต่ว่า หลอนนะ
ร้อนร้อน
นี่คือยังโชคดีเนาะเรามาในวันที่ แดดจัดนะครับแดดเต็มที่เนาะแสงมันก็เลย
ใช่
ดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าวันมาวันที่ฟ้าครึ้มหรือว่าสลัวๆแบบเนี้ยโอ้โห
อืม
ไม่อยากจะคิดนะ
ขนาดตัวนี้ก็ก็คิดอยู่นะผมนะ
อืม
คิดกลัวๆนะฮะ ข้อมูลก็ เรา เอามาไม่แน่ชัดเนาะเพราะว่า
มันมันก็ไม่แน่ชัดเพราะว่าคือพระอาจารย์เขาก็บอกว่าเป็นสถานที่ที่
อืม
ในสมัยของคอมมิวนิสต์เนาะคอมมิวนิสต์เนี่ยจะใช้สถานที่แห่งนี้ครับเป็นเป็นถ้ำหมอเนาะคือก็คือเป็นถ้ำรักษาคนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
อืม ใช่ฮะ
ก็คืออย่างที่รู้ๆกันเนาะอ่า แถบแถบนี้เนี่ยสมัยก่อนในยุคคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้ำนี่ก็ถือว่าเป็นถ้ำใหญ่เลย
ใหญ่ๆบรรจุได้หลายร้อยคน
อืม
เพราะว่ามันมันมันมีอยู่สามสี่โถงนะเพราะโถงข้างล่างตรงกลางแล้วก็ขยับไปทางนั้นแล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกนะครับผม
ใช่ใช่
ถ้ำมันค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าบ้านผมนี่ถ้าไม่มีเอ่อ ไม่มีการมาทำอันนี้เขาทำอะไรทำเอาพระ ไว้เนาะ
อืม
ก็จะมาใส่กรงใส่กลับอะไรประมาณนี้
ก็คือเป็นสถานที่ล่าสัตว์
ใช่ครับเป็นสถานที่พักผ่อน หรืออ่าเป็นเขาเรียกเป็นยังไงวะไอ ภาษาชาวบ้าน เอยภาษากลางเขาเรียกว่าที่ที่หลบฝนของชาวบ้านเนาะอ่า
อืมเป็นเพิงหินหลบฝน
เวลาที่ชาวบ้านมา
หาของป่า
หาของป่านะครับชาวบ้านก็จะเข้ามาหลบฝนแต่ถ้าเกิด อ่า ทำลักษณะประมาณนี้แล้วชาวบ้านก็จะไม่เข้าเลยนะผม
เพราะชาวบ้านก็จะรู้สึก ยำเกรงเนาะยำเกรงต่อสถานที่ครับก็
ใช่
เป็นอาจจะเป็นหนึ่งในกุศโลบายเนาะ
อืม
ที่ให้ชาวบ้านมีความยำเกรงก็ไม่มา ยุ่งหรือว่า ทำ สิ่งที่มันเสียหายแก่สถานที่นะครับ
อืม ผมก็คิดว่าประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นผมคือถ้าไม่มีสถานที่แบบนี้หมายถึงว่ายังยังไม่มีรูปปั้นพระพุทธรูปแบบนี้ผมก็ไม่เข้าเนาะถ้าเห็นโถงประมาณนั้นแล้วผมก็ไม่เข้าเลย
อืม
ต้นไม้ใหญ่หน้าถ้ำด้วยนะบอกเลย
แล้วผูกผ้าเลยเหรอ
อืมผูกผ้าเหลืองด้วยนะฮะ
เป็นต้นต้นอะไรคุณว่าต้นกระบอก
ต้นกระบอก
อืม
อืมให้ผมมาเก็บขายผมก็ไม่ได้มาเก็บขายนะครับเดี๋ยวไปเก็บขายตรงบริเวณอื่นก็ได้นะ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับกับ คุณแอร์นะที่ ได้มาตรงสถานที่แห่งนี้นะครับ
ใช่ครับผม แล้วทีมงานท่านอื่นไปไหนฮะ
ไปเที่ยวครับผม
ไปเที่ยวเขาชวนคุณไหม
หืม อย่างว่าแล้วฮะ
<laughs> ไม่ไม่พูดดีกว่าเนาะ
<laughs>
แต่ไม่ไม่ต้องถามนะทำไมเราไม่ได้ไปด้วยผม
อืม
<laughs> ก็รู้ๆกันเขาไม่ได้ชวนฮะ
ซับ ซับจางด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ไปนะ
ไป โอ้นี่ไงพาหนีเมื่อก่อนแสดงว่าเนี่ยเขาทำเป็นที่ปิดไว้อยู่
อืม
อืม
ไปเดี๋ยวเราลงเดินทางลงกันดีกว่านะ
อ่าไปไป
ชวบ วันนี้ก็จะ เป็นการสำรวจวัดนะฮะเสร็จจากตรงนี้ผมก็จะพาไปอีกวัดหนึ่งนะครับเป็นวัดที่ มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเขาจะ สลักหินนะครับผมหมายถึงว่าสลัก รูปปั้นพระตรงบริเวณหน้าผาเลยนะครับตรงนั้นจะอยู่ใน เขตของอำเภอนาแกนะครับผมเป็นวัดถ้ำเกี่ยวนี่แหละครับประมาณนี้นะ
เป็นไงบ้างฮะ
โอ้ถามว่าเป็นไงบ้างผมคงหลอนนะครับ <laughs>
นี่ที่หลอนมากคงนี่เนาะด้านบนนี่เนาะเห็นเห็น
หลอนหลอนไม่แค่ คุณรู้ไหม ผมหันมาจากข้างล่างนะคือเราเดินมาตรงนั้น แล้วมองสอดส่องขึ้นมานะ
คือเราเราเห็นนั่นก่อนเนาะ
เออเห็นนั่นก่อนคือแบบเบอร์เจอเลย
จริงๆเนี่ย พระพุทธรูปองค์นี้ เด่นกว่าใหญ่กว่าแต่เชื่อไหมฮะ
ใช่
เรามองขึ้นมาจากด้านบนตรงนี้ตรงทางขึ้นเนี่ย
อืม
เราไม่เห็นพระพุทธรูปนะฮะ
ใช่ครับ
เราเห็นโน่นนะผม
<laughs>
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นสถานที่แปลกๆเนาะ
ใช่ครับผม
ก็บอกไว้ก่อนครับที่นี่คือเรา ขออนุญาตทางพระอาจารย์นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนนะ เราขออนุญาตทางพระอาจารย์แล้วว่าจะมาถ่ายทำนะผมพระอาจารย์ก็ท่านได้ อนุญาตแล้วนะครับว่ามาถ่ายทำได้เลยนะผมนี่อันนี้คือถ้ำโขงครับ นี่นะ ส่วน ใครอยากมาปฏิบัติธรรมก็ อ่ะมาเลยนะผมมาเลยแต่ว่าแนะนำว่า มาหลายๆคนดีกว่านะผม
ใช่ครับ
<laughs> อย่ามาคนเดียวนะฮะนี่อันนี้ขนาดว่า วันที่ท้องฟ้าจะเฮ้ยแต่ว่าพันมี
อ่ะ
เมื่อกี้แจ่มใสแต่ตอนนี้เมฆมันมาจากไหนเนี่ย
เหมือนฝนมันจะตก
เออ ไปโอเคงั้นเราก็ เดี๋ยวต้อง กลับลง
ใช่ครับ
จากเขาดีกว่าเนาะ เนี่ยวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ผมเป็นการพามาชมสถานที่แปลกๆเนาะ
ใช่ฮะ
อันนี้คืออยู่อยู่บริเวณที่เป็นยอดเขานะครับก็เมื่อก่อนก็พระอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นสถานที่ที่คอมมิวนิสต์เนาะคอมมิวนิสต์ใช้เป็นสถานที่สำหรับการดูแลรักษาคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้นะผมนี่นะก็จุดนี้เนี่ยอยู่ห่างจากบ้านคุณกี่กิโลนะฮะ
อ่า ประมาณสิบกิโล
ประมาณสิบกิโลแต่ว่าพรานหมีก็เพิ่งจะได้มีโอกาสมาครั้งแรกเนาะ
ไม่เคยมา ใช่ฮะ
อืม
ไม่คือก่อนผมที่จะมานะผมอ่าเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตแล้วไปเห็นวัดในพระเอ้ยเขาเรียกว่า
เป็นสำนักสงฆ์นะ
เออสำนักสงฆ์
อ่า
แล้วก็จะขึ้นไปในสำนักสงฆ์ก่อนเพื่อที่จะขออนุญาตแล้วก็จะกลับมาเส้นทางนี้
อ่าอ่า
อ่า
คือที่แรกเราก็เข้าใจว่าถ้ำเนี่ยอยู่อยู่ที่วัดเลย
ใช่ ใช่
แต่ว่าหลังจากที่ไปคุยกับพระอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ได้อยู่ในวัดแต่ว่าต้องมาอีกฝั่งหนึ่งผมนี่แล้วก็ถือว่าเป็นการพามาชมนะครับ
ผมก็งงว่าถ้ำโขงแต่มีสองชื่อนะวัดนี่
อืมอืม
เออนี่ไง
นี่ครับ
บ้านดอนคามดงบังแต่คือข้างล่างก็จะเป็นสำนักสงฆ์ถ้ำโขงเหมือนกันเออ
ถ้ำโขงอืมก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเป็นของเขตวัดไหนนะครับ
ใช่
นะครับส่วนเส้นทางก็มันต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเส้นทางที่มันไม่แน่ชัดนะครับเพราะเพราะว่าที่เรามาเนี่ยเราก็มั่วๆมาเนาะ
ใช่ มั่วหลงมาด้วยนะ
อ่า เพราะว่าเราเราก็เกือบหลงทางแล้วรอบนึงครับเพราะว่านะเส้นทางคือมันมันไม่ได้มีป้ายไม่ได้มีอะไรที่บ่งชี้ว่าจะขึ้นมาเนาะเราก็เดินตามเขาขึ้นมาแล้วก็มาจนถึงนะผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับผม
โอเคเป็นไงเราไปไหนต่อ
ผมจะพาคุณไปดูอีกวัดหนึ่งนะ
อ่า
วัดลับๆเหมือนกัน
ก็หวังว่าคงจะไม่ร้อนเท่าวัดนี้เนาะ
<laughs> โอ้ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนอันนั้นคือมีอันนั้นคือมีพระนะครับอันนี้คือไม่มีพระ
<laughs> โอเค อืม
<laughs> ไป
อันนี้คือจริงๆพระอาจารย์ท่านก็อยู่ด้านล่างพระอาจารย์ท่านน่าจะขึ้นมาอยู่เนาะขึ้นมาอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นมาบ่อยนะครับผมโอเคก็คงจะมีประมาณนี้ครับไปก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับผมปิดคลิปเลย
โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจบคลิปนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ผมสำหรับใครที่ชื่นชอบเนาะ
ใช่ครับผม
การ เข้าป่าหาอยู่หากินตามฤดูกาลหรือว่าพามาสำรวจสถานที่แปลกๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราทั้งสองคนด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นผมนะครับแอร์แบ็คแพคเกอร์แล้วก็พรานหมีหนีเข้าป่านะผมก็เข้าไปกดติดตามให้ทั้งสองทางเนาะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ ใช่
YouTube เองหรือว่า Facebook เองนะผม
ครับ
โอเคก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับครับผม